สามีที่เพิ่งเลิกกันไปคิดยังไงกับเราไพ่บอกว่าเขายังไม่ได้ตัดสินอะไรแล้วก็ยังไม่ได้คิดอะไรคุณก็ลองไปคุยกับเขาดูสิ ไพ่บอกตอนนี้เขายังไม่ได้คิดอะไรร้ายนะ มีอะไรเขาไปคุยกันไพ่บอกคุยกันได้ เขาอยากจะปรับความเข้าใจอาจจะคุยกันได้เพราะไพ่เป็นเป็นไพ่กลางๆไม่เสียหายอะไรนะ นะคุณดาว มิวนิก คนคุย ลงเพลงถึงเราหรือเปล่าเดี๋ยวดูให้ใช่ น่าจะลงเพลงถึงเจ้าทั้งหลายไพ่ใบนี้นะ นะ น่าจะลงเพลงถึงเจ้าทั้งหลาย ขอบคุณมาก กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ขอบคุณมากสำหรับกุหลาบนะพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเอ๊ะ สามีจะกลับมาคืนดีไหมละเอ๊ะแชร์ยัง เอ๊ะแชร์ยังดูเอ๊ะแชร์ยังเอ๊ะแชร์ยังเอ๊ะแชร์ยังเอ๊ะยังไม่ได้แชร์เลยเอ๊ะแชร์ก่อนสิเชเอ๊ะแชร์ก่อน เอ๊ะแชร์ก่อนเด้อนะขอขอแชร์นะขอผู้แชร์นะเอ๊ะนะ